รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดนครพนม ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดนครพนม ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดนครพนม มีสัญญาณขยายตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปสงค์ขยายตัวจากการใช้จ่ายภาครัฐ การบริโภคภาคเอกชน การค้าชายแดน และการลงทุนภาคเอกชน ด้านอุปทานขยายตัวจากการผลิตภาคบริการ และภาคอุตสาหกรรม ในขณะที่ภาคเกษตรกรรมหดตัว ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่ง การจ้างงานหดตัวอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหก เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ พบว่ามีสัญญาณขยายตัวตามการใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้า ตามผลการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำของส่วนราชการเพิ่มขึ้น การบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ หกสิบห้า ตามภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ รถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือนที่อยู่อาศัย การค้าชายแดน ขยายตัวร้อยละ สี่จุดสาม ตามมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรเพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า จากสินเชื่อเพื่อการลงทุนเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจด้านอุปทาน พบว่ามีสัญญาณขยายตัว ตามการผลิตภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ สามสิบสองจุดห้า ตามยอดขายส่งขายปลีกสินค้าที่เพิ่มขึ้น การผลิตภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ สิบสองจุดสอง จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม และทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมเป็นสำคัญ การผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ สิบเก้าจุดสอง ตามปริมาณผลผลิตยางพารา และปริมาณผลผลิตข้าวลดลง ด้านการคลังในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนครพนมมีผลการเบิกจ่ายงบประมาณทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ด ผลการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำ เก้าร้อยห้าสิบห้าจุดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสองจุดหนึ่ง รายจ่ายลงทุน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งพันยี่สิบเก้าจุดสาม สำหรับการจัดเก็บรายได้ สามารถจัดเก็บได้จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสี่จุดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เป็นผลมาจากสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครพนม จัดเก็บภาษีได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสองจุดห้า ด่านศุลกากรนครพนม จัดเก็บภาษีได้ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิ สิบหกจุดหนึ่ง ส่วนราชการอื่น จัดเก็บรายได้ แปดจุดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสี่ ในขณะที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครพนม จัดเก็บภาษีได้ สิบ ล้านบาท ลดลงร้อยละ หกจุดสอง ธนารักษ์พื้นที่นครพนม จัดเก็บรายได้ ศูนย์จุดสาม ล้านบาท ลดลงร้อยละ สามสิบแปดจุดแปด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดนครพนม ขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ